ไม่มีคนบอกพี่เสียงห้าวมากงั้นพี่ขอปรับโทนแบบนึงหนึ่งสอง
พี่สิงห้าวพี่เป็นนีจีน่าออม เฮ้ย
เป็นไรนะ
จีน่าออม อุ้ย
ไม่ได้ พี่อะตอนนี้ถ้าเป็นจีน่าออมอะพี่ขอหลบทางให้ลิงควงก่อน <laughs> ไม่พลาด คือพี่อะนะ ชอบมาก ฝากไปบอกพี่หลิงด้วยว่า โหย คือเทพสร้างอะ สรรสร้างแบบ
เธอรู้จักแบบ
ลุก
AI ป่ะคือพี่หลิงเหมือน AI ตลอดอะ
แกสวยมาก
นึกออกป่ะคือเดินมาเนี่ยวันนี้อัด <coughs> วันนี้ไปทำงานมาใช่ป่ะแล้ววันนี้ก็เจอกันหน้าแบบแต่งหน้าบางๆเฮ้ยแต่งหน้าบางๆยังเหมือน AI เจ๊คือเจ๊แบบเจ๊สวยไปปะอย่างเงี้ย
สวยมากคือสวยแบบ
เขาคือเทพสร้าง
เฮ้ย กินไล่ตอนเด็กอย่างเงี้ย <laughs> เข้าใจปะ
บอกกินจกโต
ตกโตคืออะไรเอ่ย
คือเขาบอกว่ามีแฟนคลับของพี่หลิงอะบอกว่าพี่หลิงหลิงกินอะไรโตคะหมายถึงกินอะไรโตมาถึงสวยขนาดนี้พี่หลิงบอก ตอนเด็กๆก็ ตอนเด็กๆไม่กินอะไรกินโจ๊กโต
โตโต
กินโจ๊กแล้วโต เอายัง save คลิปนั้นอยู่เลยคือมันน่ารักมากอะเหมือนแบบ
คือพี่อะชอบความแบบด้วยความที่เขาเป็นเด็กสองภาษาเก็ตปะ
ใช่เลยน่ารักไงคือมันเป็นความธรรมชาติของเขา
มันเลยน่ารัก คือสำเนียงการพูดอะมันจะไม่เหมือนเด็กไทยที่พูดฝรั่งได้เก็ตปะพูดอังกฤษได้
มันจะเป็นเด็กเด็กแบบเด็ก
เด็กเอเชียแบบพูดแบบติดเหนือเอเชีย เก็ตไหมติดเหนือเอเชีย
นึกออก ดูวิมานหนังยัง
ฉันยังไม่ได้ดูแต่ว่าฟังเพื่อนๆรีวิวมาแล้วเขาบอกว่า
คือฉัน
แต่เขาบอกว่าให้ ไปดูกับเพื่อน
ทำไมอ่ะ
เขาบอกเดี๋ยวมันอึดอัดบอกอย่างนี้ ช่วงแรกๆอึดอัดเขาบอกอย่างนี้
งั้นถ้าไปดูกับฉันปะ
เอองั้นไปดูไหม
เดี๋ยวฉันขับรถไป
ได้
กลับเดี๋ยวไปนับตีแบกกัน
พี่หลิงจามแล้วค่ะ เขาสวยมากจริงๆทุกคน
พี่หลิงจำแล้วโจ๊กโตนั่นน่ะ
ฝากเอา
โจ๊กโต
ฝากเอาเขาไปบอกด้วยนะ ว่าเขาสวยมากแบบ ไฟตรงเนี้ยเขาอะแบบ ละ
เธอแล้วนิตยสารจีนรีทัชไฝ่เขางอน
จริงเหรอ
จริงใครรี